โอเคครับ ในข้อที่สอง อ่ะลองมาดูซิจะเป็นยังไงบ้าง เมื่อสักครู่นี้ก็คุยกับน้องพลนะครับ ก็ช่วยกันดูว่า integrate ไอ้เจ้าไซน์กำลังสองนะเทียบตัวแปรโอเมก้าโอเมก้า t เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็ลองมาซุยกันดูนะครับซุยก็คือไม่แน่ใจนะว่าที่ทำไปมันจะถูกหรือเปล่า แต่ก็เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ ยังไงช่วยดูหน่อยนะครับ ช่วยดูนิดนึงว่ามันจะแก้ตรงไหนอะไรไงก็ช่วยบอกด้วยนะครับ โอเค เริ่มต้นต้องการหา step เดิมนะครับ เราจะหาค่าของ v นะ เวลา t ใดๆนะจะคิดจากไหนนะครับ ก็เริ่มต้นจากมีมวลนะครับ เกิดแรงกระทำเพราะฉะนั้นก็คือจาก F เท่ากับ m dv by dt step นี้เหมือนเดิม จากนั้นเราก็ย้ายนะครับปึกขึ้นไปนะเป็น F คูณกับ dt อ่าแล้วก็เท่ากับ m dv จากนั้นเราก็จะทำให้เจ้าตัว diff นี้หายไปนะครับ diff นี้หายไป เราก็จะ take การ integrate เข้าไปนะครับฟึบสองข้าง เหมือนเดิม ตัวแปรเทียบกันก็คือเริ่มต้นจาก ศูนย์ ไปจนถึง t v เริ่มต้นจาก u นิ่งนะครับเหมือนเดิม ก็คือเป็น ศูนย์ จนถึง v จากนั้นเราก็จะแทนนะครับค่าเจ้าตัว f เนี่ยซึ่งมันบอกมาเป็นไอ้เจ้าฟังก์ชันตัวนี้มาให้นะครับ เราก็แทนเข้าไป เทียบที่เวลา t ก็คือเป็น f ศูนย์ sin กำลังสองโอเมก้า t คูณกับ dt นะครับ เทียบตัวแปรนี้ เทียบตัวแปร t แล้วก็ตรงนี้นะครับ step เดิมก็คือได้เป็น mv อันนี้หมดไป แต่ปัญหาคือที่คุยกับน้องพลคือตรงนี้ อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะฟึบศูนย์จนถึง t นะครับ ค่า f เป็นค่าคงที่ f ศูนย์คงที่ดึงออกไปข้างนอก sin กำลังสองโอเมก้า t และคูณกับ dt ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี้ยอ่ามันไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันเนี่ย เราต้องทำให้มันเหมือนกันก่อน เพื่อจะได้เข้าสู่รูปนะครับฟอร์มของการ integrate นะที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะอันนี้คูณเข้าไปนะครับ คูณเดี๋ยวไม่ได้ก็หารออก เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าฟึบอ่าตรงนี้เดี๋ยวต้องขอเขียนนะครับ เพิ่มเข้าไปจิตนึงนะครับ ตรงนี้ เราก็จะเพิ่มตรงนี้เข้าไปโอเมก้า t ตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็จะหารด้วยโอเมก้า t โอเคนะ ตามเนี้ย ไม่งงนะฟึบไม่น่าจะงงไม่น่าจะงงนะครับ ตัวนี้ก็คือทำให้เหมือนกันนะ คูณเข้าหารออก แล้วดึงออกไปข้างนอกซะ อันนี้ก็คือเป็น mv แล้วไงต่อ F ศูนย์ส่วนด้วย โอเมก้า เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือปัญหาแล้วว่าไอ้เจ้าฟอร์ม integrate เนี่ยเเดี๋ยวขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ คุยกับน้องพล เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวเขาดูกันนะ บอกว่า integrate sin กำลัง สอง u du จะมีค่านะครับ เขา proof ออกมาให้เนี่ยก็คือเป็น u ส่วนด้วย สอง ลบด้วย sin เห็นไหม sin สอง u ส่วนด้วย สี่ นี่ จากตัวนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าใช้เทคนิคการแยกส่วนหรือว่ายังไง น่าจะเป็นการลดทอนนะ ลดทอนกำลังหรือไงสักอย่างนี่แหละ นะครับ เข้ามาปุ๊บเราก็จะเอาเข้ามาแทนเนี่ย ในนี้เลยนะครับ เพราะ integrate ตัวเนี้ยมันจะออกมาเป็นรูปนี้ u เนี่ยเราแทนด้วยตัวโอเมก้า t เพราะฉะนั้นผมก็จะเขียนได้เป็นตัว โอเมก้า t ส่วนด้วย สอง คือดึงจากตัวเนี้ยเข้ามาใส่เลย นะช่วยผมดูนะครับว่า มันยังไง แล้วก็ลบด้วย sin นะสอง โอเมก้า t u คือคือตัวโอเมก้า t ส่วนด้วย สี่ ใช่ไหมครับ จำกัดเขตที่ศูนย์จนถึง t อ่าแล้วก็เท่ากับ mv เนี่ยไอ้พจน์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมแทนถูกหรือเปล่า ยังไงพี่กับน้องช่วยช่วยผมดูหน่อยกันนะครับ ว่ามันถูกต้องไหม แล้วอย่างไรต่อนะครับ เราก็จะได้ว่า f ศูนย์ส่วนด้วยโอเมก้า t นะ แทนเข้าไปนะครับ แทนเข้าไปทีนี้มันต้องแทนเนี่ยเอา t เนี่ยแทนเข้าไปในในตัวตัวฟังก์ชันนะครับ ตัวเนี้ยแทนเข้าไปนะ มันก็จะได้เป็น ฟืบ เหมือนเดิมเนาะ ได้เป็น โอเมก้า t ส่วนด้วย สอง แล้วก็ ลบด้วยไซน์ สอง โอเมก้า t ส่วนด้วย สี่ อันนี้คือ เนี่ยผมเขียนอย่างนี้นะครับฟืบเราแทนด้วย t เนี่ยเข้าไปที่ในบล็อกแรกก่อนทั้งทั้งทั้งปึ้งเนี่ยเลยนะฮะแทน t เข้าไป ฟืบฟืบพอนั้นค่ามันก็เหมือนเดิม แล้วก็จะลบด้วย ลบด้วยแทนศูนย์นะครับ เข้าไปตรงนี้ก็คือจะกลายเป็นศูนย์ ศูนย์ส่วนสองก็คือศูนย์นะแล้วก็ไซน์ศูนย์เป็นศูนย์เพราะนั้นก็คือลบด้วยศูนย์ เนี่ยเท่านี้ฮะ เท่ากับ mv เช็คนะถูกถูกไหมเอ่ย ศูนย์นะครับไซน์ศูนย์ ก็คือได้เท่ากับศูนย์ นะโอเค จากนั้นเราก็ เอ่อมันก็น่าจะจบแล้วเนาะเพราะนั้นก็คือจัดนะครับฟอร์มเนี่ยเราก็จะได้ว่า v ที่เวลา t นะครับที่เราเทียบตัวแปร t กันเนี่ยนะ มันจะเท่ากับ เอฟ ศูนย์ ส่วนด้วยโอเมก้า คูณกับตัว m แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ โอเมก้า t ส่วนด้วยสอง ลบด้วย ไซน์สอง โอเมก้า t ส่วนด้วยสี่ ตึ๊ก หน่วยคือเมตรต่อ วินาที อืม น่าจะประมาณนี้มั้งทีนี้มันน่าจะจัดรูปไอ้เจ้าไซน์สองเท่าตรงนี้ได้แต่ผมไม่รู้ว่ายังไงต่อนะครับเดี๋ยว ยังไงขอขอค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับจริงๆมันต้องหา เนี่ยค่าของ x ด้วย ว่ามันเท่าไหร่ก็คือต้อง integrate เนี่ยไปอีกชั้นหนึ่ง นะแต่ตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับยังไงช่วย ช่วยผมแก้นิดนึงถ้ามันผิดพลาดยังไงนะครับ จะได้จะได้ทำข้ออื่นๆต่อ นะช่วยกันด้วยนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวพักไว้ตรงนี้ก่อนในข้อที่สอง